มาแล้วจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้พี่อุ๋ยจะพามาเที่ยวสวนดอกไม้อีกแห่งหนึ่งนะคะ มาจ้ามาจ้านี่แหละค่ะ มาถึงข้างหน้าพี่อุ๋ยก็ขอถ่ายรูปสักหน่อยนะคะ เพื่อนๆก็ไม่รู้จะเอาท่าไหนดีเนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างในกันค่ะ ไปค่ะไปค่ะ ตามพี่อุ๋ยมาจ้า ก่อนเข้าไปก็ขอกินน้ำเย็นๆก่อนนะคะ จะได้มีแรงไปเอารูปสวยๆ เอาดอกไม้สวยๆ มาฝากเพื่อนๆไงคะ นี่ไงนี่ไง กินน้ำเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปตรงนี้ก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นมุมที่เห็นได้ทั่วเลยจ้า สวยไหมล่ะเพื่อนๆ ว้าว ดูสิดูสิ ตรงนี้มีบอลลูนหลากสีตัดกับสีดอกไม้ คล้ายคลึงกับสีดอกไม้มากเลยเนาะเพื่อนๆ สวยดีค่ะ มามาดูมุมนี้สิ ว้าว เห็นคาเฟ่อยู่ไกลๆลิบๆ ดอกไม้หลายๆสี ตัดกับท้องฟ้าสีสวยจังวันนี้ ว้าวว้าวว้าวก้อนเมฆก็สวยเนาะเพื่อนๆเนาะ ดูสิ ดูตรงนี้ดอกไม้สีแดง สีส้ม สีเหลือง ตัดกันเหมือนสีบอลลูนเลย เพื่อนๆว่าไหมล่ะ ดูสิ ดูสิ สีแดงสวยมากเลย สีสดมากเลย พี่อุ๋ยชักอยากถ่ายรูปด้วยแล้วล่ะสิ อยากรู้ว่าสีดอกไม้กับสีผมฉันเนี่ย อะไรจะแดงกว่ากัน <laughs> ว้าว สวยไหมเพื่อนๆ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสีแดงสดมากเลยอะ ดูสิคะ ใครมาถ่ายรูปคู่ด้วยก็สวยไปหมดเนาะ ดูสิคะ ว้าว สวยจังเลย สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นไงล่ะ ว่าแล้วพี่อุ๋ยก็อยากจะมาเต้นค่ะ เต้นระบำกลางสวนค่ะ เคยดูหนังอินเดียนะคะ เขาจะวิ่งเต้นกันแบบนี้ค่ะ ตึงดึงโตะตึงตึงเนี่ยค่ะ วิ่งข้ามเขาอะ เพื่อนๆเคยดูไหมหนังอินเดีย <laughs> จะเต้นแบบนี้แล้วโอ้โห เต้นกลางสวนดอกไม้ ยังมีความสุขจังเลย โอ้ยระวังนะคะพี่อุ๋ยน่ะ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  เอ๊ะไม่ดูตัวเองซะเลย ถ่ายมุมไหนก็สวย มุมซ้ายก็สวย มุมขวาก็สวย โอ้ยสวยไปหมดเนาะเพื่อนๆ แต่ว่าพี่อุ๋ยชักอยากจะมานั่งชิงช้า มาล่อชิงช้าเล่นกันดีกว่าค่ะ <laughs> เพื่อนๆ ดูโอ้ยสนุกสนุกจะเอาท่าไหนล่ะอีแม่ แหมโลชิงช้า ดีดเท้าก็แล้ว อะไรก็แล้ว แม่แม่แม่จะเอาท่าไหนล่ะแม่ ตกนะคะ ไม่รู้ด้วยนะคะ ไม่มีประกันนะคะ เอ๊ะคิดอยากจะยืนเนาะ โอ้โห เล่นไปได้ พี่อุ๋ย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ จะเอารูปสวยๆมาฝากเพื่อนๆ ก็ต้องมีคอนเทนต์สนุกๆมาฝากด้วยเนาะ ดูสิแล้วมาตรงเนี้ยมาทำอะไรอีกคะ ลับๆล่อๆอยู่นั้น กลัวใครเห็นละจ้าพี่อุ๋ย จ๊ะเอ <laughs> เบื่อละ มาเต้นระบำกลางสวนดอกไม้ดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาเต้นด้วยกันค่ะเพื่อนๆ ตึงๆเอาโตะตึงๆ ตึงโตะตึงโหหอเนาะ <laughs> เคยเห็นไหมทุกคน <laughs> วิ่งข้ามเขาเต้นอย่างเงี้ยสนุกดีเนาะ <laughs> แต่ก็เหนื่อยนะคะ <laughs> ค่ะเต้นระบำเสร็จแล้วเล่นจ๊ะเอก็เสร็จแล้วโหลชิงช้าก็เสร็จละถึงเวลากลับกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆกลับกันดีกว่าเหนื่อยแล้วเนาะไปพ่อกลับได้แล้วว่าแต่พ่ออะมานั่งทำเท่อยู่อะไรตรงนี้แหมอยากเท่กับเขาบ้างใช่ไหม <laughs> แม่ดูมียักคิ้วด้วยนะแหม <laughs> เอาละค่ะพี่อุ๋ยแล้วก็พี่เอกก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ไว้คลิปหน้าเราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะว่าแล้วก็ขอเต้นอีกรอบนะคะทุกคน <laughs> เต้นลาเพื่อนๆไว้เจอคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า